ครับ ข่าวของพระต่างๆนานาเกิดขึ้นหลายเนาะครับเนาะ ที่นี่ผมในฐานะที่เป็นผู้เป็นชาวพุทธเป็นผู้ติดตามข่าวข่าวต่างๆส่วนหนึ่งที่ผมเอง พยายามที่จะ ศึกษาก็คือหนึ่งเวลาพระต่างๆผู้ที่จบประโยคเก่า ผู้ที่เป็นเจ้าคุณผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานนี่เวลาเขาเกิดปัญหาเขาสิแก้ปัญหาจังใดนะครับ เริ่มตั้งแต่ตาแย้มตาแย้มนี่เก็บเงียบเลยนะครับ ในในลักษณะวิธีของเพิ่นนี่คือบ่ปากบ่เว้าบ่มีผู้ใดในลักษณะที่ออกมาชี้แจงแทนเท่าที่ควรนะครับถือว่าใส่วิธีการนั้น แต่ก่อนก็มีท่านว่อนะครับท่านว่อกับท่านแก้ปัญหาอยู่ในลักษณะที่ รู้สึกว่าเวลาเกิดปัญหาซึ่งเรื่องของท่านนี่เป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่า เวลามี การเว้าการจามีผลกระทบมันจึงเรื่องกลายเป็นเรื่องที่ อาจจะ แดงไปนะครับแดงไปก็คือว่ามันใหญ่ขึ้นนะเรื่อง คือบางบางท่านนี่แก้ปัญหาใหญ่ให้เป็นปัญหาน้อยแก้ปัญหาน้อยมันหมดไปจังซี่นะ แต่มีอีกกรณีหนึ่งที่ประโยคเก่าคือกันนะครับเป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์ แก้ปัญหาตอนนี้นะครับที่เห็นอ่ะโอ้รู้สึกว่าอยู่ในลักษณะที่ นี่แหละครับคือคนบ่เคยเจอปัญหานะครับเมื่อบ่เคยเจอปัญหาเวลาแก้ปัญหามันออกมาอยู่ในลักษณะที่ บางครั้งมันทำมันทำให้ปัญหาเนี่ยมันใหญ่ขึ้น แต่แก้ปัญหาถึงวิธีมันอาจจะลดลง หรือบางครั้งบางคราวปัญหาที่มันอาจจะกระจ่างนิดหน่อยหรือมันอาจจะจบง่ายๆแต่มันกลายเป็นเรื่องที่สับสนมากขึ้น เจ้าอาวาสก็ ท่านก็ได้ฟังมาท่านก็ คล้ายๆว่า เสนอข้อมูลได้ข้อมูลมาแบบนั้น เอิ้นนักข่าวไปเพื่อจะได้ชี้แจงเกี่ยวกับข่าวต่างๆที่มันเกิดขึ้นแต่ก็ชี้แจงไปตามนั้น แต่ บ่ท่าน จักมือนะครับ ก็มีการพูดอีกแบบหนึ่งนะครับ เบิ่งล่ะ วัดต่างๆบุคคลผู้ที่เกี่ยวกับทางธรรมเนี่ยการแก้ปัญหาเนี่ยมันจะเป็นจังได คือคือได้แนวทางในการศึกษาว่าเออการแก้ปัญหาชีวิตของแต่ละของแต่ละท่านแต่ละท่านที่เจอปัญหานี่สิแก้ปัญหาโดยวิธีใดนะครับ อ่าอย่าง ท่าน พระครูท่านหนึ่งที่ท่านไปหา ล่องเตาเนี่ยผมก็ว่า เป็นวิธีการที่น่าจะลงโตที่สุดในความรู้สึกนะ เพราะว่าหนึ่งอาจจะพูดด้วยความเป็นจริงอาจจะพูดด้วยการยอมรับอาจจะพูดอยู่ในลักษณะที่ตัวเองอาจจะพลาดไป คือ ศาสนาพุทธนี่อยู่ที่การยอมรับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านตั้งข้อบัญญัติต่างๆขึ้นมาได้เนี่ย เมื่อมีข่าวว่าพระภิกษุรูปนั้นเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่เนี่ยในวินัยต่างๆเนี่ยมันสิมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นนะครับ ท่านก็เรียกพระภิกษุเหล่านั้นผู้ที่เป็นต้น ต้นต้นเรื่องอ่ะมาถามว่าเป็นจังไดแม่นบ่เฮ็ดแบบนั้นบ่เฮ็ดแบบนี้บ่ ถ้าเฮ็ดแบบนั้นพระส่วนใหญ่ที่ยอมรับนะครับ ว่าเฮ็ดจังซั่นจริงเริ่มตั้งแต่พระสุทิน อ่า บอกมาว่าเฮ็ดจังซั่นอีหลีจังซั่นอีหลีก็มี ท่านก็ตั้งข้อบัญญัติห้ามไป แต่คนที่ เป็นต้นต้นเรื่องก็ถือว่าบ่บ่ได้มีการปาราชิกนะครับแต่ว่า ครั้งต่อไปนี่บ่ให้เกิดขึ้นหรือผู้ที่เกิดขึ้นก็ให้ออกไป นี่คือลักษณะวิธีการแก้ในทางพุทธศาสนา ฉะนั้น ชาวพุทธ หรือพระผู้ที่ศึกษาศาสนามาโดนๆเนี่ยมานานๆเนี่ย ผมว่าวิธีที่ท่านจำเป็นจะต้องทำมากที่สุดก็คือ เปิดเผยความจริงแล้วก็ยอมรับความจริง คือถ้าเฮาสิบ่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมคือคือชาวบ้านทั่วๆไป การที่ถ้าเฮาบ่มีเล่ห์เหลี่ยมนี่มันถือว่าถ้าเฮานี่มีความบริสุทธิ์ใจ มี ความต้องการอยากจะเปิดเผยว่าเออมันอาตมาผิดอีหลีจังซั่นจังซี่หรืออาตมาบ่ได้ผิดแบบนั้นแบบนี้ก็ว่าไป เพราะว่าทุกคนทุกท่านมีโอกาสทำผิดเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการทุศีล การทุศีลมันบ่ได้เป็นการฉ้อโกงในลักษณะร้ายแรงบ่คือบาง บางรูปอาจจะอยู่ในลักษณะฉ้อฉลลักขโมย เป็นการยักยอกทรัพย์สินของวัดมาเพื่อประโยชน์ตนเองนะตัวนั้นถือว่าเป็นเรื่องเลวร้าย แต่ว่าเรื่องเลวร้ายต่างๆอย่างต่างๆก็ตาม ถ้ามีความเป็นจริงคือพระทั่วไปเนี่ยยอมรับความเป็นจริง ว่าอาตมาได้เอาไปอีหลีหรือบ่ได้เอาไป พูดตามความเป็นจริงเนี่ยมันจะจบง่าย แต่ถ้ามีการพูดจากันเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายแบบนั้นแบบนี้อันนั้นอันนี้เข้ามาเนี่ย มันสิเป็นเรื่องที่บ่จบนะครับ เพราะว่าความจริงบางครั้งบางคราวมันก็ถูกบิดเบือนไป จากการ คำพูดคำจาคำให้การหรือคำชี้แจงต่างๆเนี่ยมันสิบ่ค่อย บ่ค่อยตรงประเด็นหรือบางคนสึกก็ว่าบ่สึกจังซี่นะ มันเลย ฟังเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มันจึงอยู่ในลักษณะที่เออ ข้อมูลที่ได้มา มันเป็นเบิ่งเบิ่งเหตุการณ์ของพระที่กำลังเกิดขึ้นอยู่แต่ก่อนมันเป็นเรื่องของพระสายปฏิบัติ ต่างๆทั่วไปแล้วก็ถูกข่าวประโคมข่าวในลักษณะที่ข้อมูลเท็จบ้างจริงบ้าง แต่ว่าอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นจากคลิปนะครับ บ่ได้เกิดขึ้นจาก มีคนไปกล่าวร้ายเด้ครับ เหตุการณ์ต่างๆพระเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระในปัจจุบันเนี่ยเกิดขึ้นจากคลิปนะครับ เกิดขึ้นจาก สลิปในลักษณะที่ว่าโอนเงิน ทางเจ้าหน้าที่ท่านก็ไปตรวจสอบอยู่ในลักษณะจังสันนะครับ การชี้แจงการนำเสนอมันอยู่ในลักษณะเป็นเรื่องของท่านที่ท่านจะแก้ แก้ต่างหรือยอมรับแบบใดขึ้นอยู่กับวิธีการของท่านแต่ผมเองในทางพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าแม้นว่าเป็นชาวพุทธจริงๆศึกษาศาสนามาจริงๆเนี่ยต้องมีทิฏฐุชุกรรม ทิฏฐุชุกรรมคือตรงนะครับ ผิดก็ยอมรับผิดไป บ่ต้องไปมีอย่างอื่นนะครับเพราะว่าความผิดทุกคนสามารถเกิดได้ แต่ว่าทุกคนทุกท่านมีทิฏฐิที่ตรงบ่ หรืออาจจะมีข้อวิพากษ์วิจารณ์ด้วยแต่เฮา ผิดเล็กผิดน้อยอยู่บางวัดรู้สึกว่าโอ้ โยมสิมาใส่ร้ายแบบนั้นแบบนี้หายภาพจังซั่นจังซี่นะอาจจะถามหา แต่ในท้ายที่สุดก็รู้สึกว่า ข้อมูลหลักฐานนี้ต่างๆอาจจะบ่มีนะครับ คืออย่างมหาบางท่านที่ตกเป็นข่าว ผมก็อยากจะว่า วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด หนึ่ง ท่านต้องเป็นคนที่อาจหาญยอมรับความจริง ความจริงนี่ก็บ่ฮู้ว่าอันใดคือความจริงเนาะผู้ที่ เรื่องเรื่องต่างๆเหล่านี้มันเป็นปัจจตังเป็นเรื่องเฉพาะตน ความดีความชั่วของแต่ละคนแต่ละท่านนี่มันบ่มีผู้ใดในลักษณะที่จะไป ตัดสินว่าท่านจริงหรือบ่จริงแบบนั้นจริงหรือบ่จริงแต่บางอย่าง มันเกิดขึ้นจากคลิปนะครับจากการถ่ายภาพ บางอย่างมันอาจจะเกิดอยู่ในลักษณะที่ข้อมูล ทั้งสลิปทั้งการโอนเงินอย่างต่างๆนี่มันเกิดขึ้น ทั้งเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ดำเนินการแบบนั้น ผมว่าเป็นวิธีการที่ ละมุนละม่อมที่สุดนะครับ ขึ้นอยู่กับการแก้ปัญหาของท่านที่แก้ปัญหาแบบใดยอมรับความจริงหรือบ่เป็นจริง จะแก้ไปตามนั้น อย่าอย่าสู่ข้อมูลมันสิเขวไป แบบ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์มหาเกาประโยคที่แก้ปัญหากันรู้สึกว่ามันอยู่ในลักษณะ สัมภาษณ์เบื้องต้นให้ข่าวเบื้องต้นเจ้าอาวาสให้ข่าวไปอย่างนึงแล้วก็สุดท้ายมันก็สิเป็นอีกแบบนึงนะครับ มันอยู่ในลักษณะข้อมูลมันบ่ค่อยตรงประเด็นอยู่ ผมอยากจะให้แก้ปัญหาแบบตรงไปตรงมามันสิจบง่ายนะครับ บ่มีผู้ใดตั้งใจในการที่จะไปให้ร้ายอย่างท่านดอก ให้ท่านมองโลกในแง่ดีว่า จริงๆทุกคนทุกท่านรักศาสนา เมื่อ ทุกคนทุกท่านคนใดคนหนึ่งมีโอกาสทำผิดก็ยอมรับไปหรือบ่ผิดมีปัญหาแบบใดก็แก้ไปตามนั้นแหละครับผม